ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยังไม่มีใครมา เรามาตามคำสัญญา รอฉันรอเธออยู่ อยากจะรู้เธออยู่หนใด อ่ะ ตั้งกล้องรอเลยด้วยกัน ฮัลโหล เน็ตผมช้าหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่มวย รัชดาพร สวัสดีครับ เน็ตช้าแน่เลย สวัสดีครับผม Evening Destiny สวัสดีคุณ Red Devil New yeah สวัสดี ใครอ่ะพี่แนนเหรอ สวัสดีพี่ฝน สวัสดีพี่หมวย สวัสดีครับ พี่เกต สวัสดีครับน้องแคท ใครอ่ะพี่ขวัญดาว สวัสดีครับ พี่สุปินดา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ย ขอบคุณครับ พี่พร สวัสดีครับ พี่หมวย เออ ไม่ใช่พี่หมวยนะ <laughs> สวัสดีครับผม miss you พี่เพียงฟ้า สวัสดีครับ เอ่อ ใครอ่ะ พี่ณรงค์ศักดิ์ สวัสดีครับผม โอ้โห ถามแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องตอบนะมั้ง <laughs> สวัสดีครับ พี่รัตดวัน สวัสดี พี่นฤทธาแมนทอง สวัสดีครับ สวัสดีพี่อะไรอ่ะ เอ็มอะไรไม่รู้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณศรีรักษ์ สวัสดีคุณประภัสสร ประภัสสร อืม สวัสดีครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม เมื่อสักครู่ขอพักเลยไปสองสามนาทีรู้สึกว่าเมื่อกี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีครับ มันกระตุกอะเมื่อกี้อะเมื่อกี้ลองเข้าดูแล้วแต่ว่ามันไม่เข้าได้ สวัสดีครับเอ่อพี่หนิงกับน้องๆทั้งสองคนนะครับผม สวัสดีครับเมื่อกี้ไปกินข้าวมาครับผมรถติดมากเลยก็เลยกว่าจะกระโดดมาได้นะครับ มันจะ Live บนรถแล้วแต่ว่ากลัวไม่เห็นหน้ากันนะครับ <laughs> อันนี้อยู่คอนโดครับผม ยังไม่อาบน้ำเลยครับคลีนหน้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยสภาพแบบศพมาก <laughs> สวัสดีครับป้านวล สวัสดีครับ คุณสุชาดา ไปกินคนเดียว ขอบคุณครับ อืมชมมาหล่อด้วย วันนี้กินอะไรอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมั้ง <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีค่ะพี่สุนี ครับ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบความคิดเห็นหน้าเทปรายการทำไมไม่เด้งเลยอ่ะ คือผมตามผมไม่รู้ว่ามันมันคือเน็ตผมมันช้านะ <laughs> ฮัลโหลจริงๆไม่อยากจะให้แบบโชว์สภาพห้องคือห้องมันรกมาก <laughs> มีทั้งราวตากผ้าอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับผมมาบ่อยๆครับผม วันนี้ดีมากเลยครับผม ทำบุญครับวันนี้จะบอกว่า วันนี้ไปทำบุญมานะครับผมเป็นการเปิดโครงการห้องได้บุญจากสภากาชาดไทยครับ เป็นอะไรนะ เราไปบริจาคเสื้อมาครับ อะไรนะฮะ เน็ตช้า จริงเติมแล้วนะเติมไปหนึ่งกิกนะฮะเพื่อมาเล่น Live โดยเฉพาะเลยนะครับ เกรงว่ามันจะหมดแล้วนะสวัสดีครับพี่การ์ตูนสวัสดีครับเอ่อน้องอภิญญาพี่พี่หรือน้องอะน้องอะไร <laughs> วันนี้สนุกมากครับผม จุงกิกัดโอ้โหอะไรคือจุงกิครับ ครับผมปนวลจำได้ครับผม ที่นอนเห็นไม่ได้ครับเพราะว่ามันรกมากเลยตอนนี้นะฮะ <laughs> มันเห็นไม่ได้นะครับ ครับผม พี่อ้อมจ้าสวัสดีจ้า <laughs> พยายามนิ่งเลยพี่ สวัสดีพี่รัตติยาสวัสดีพี่ลุงอรุณอ๋อพี่ที่น่าชื่อเหมือนแม่ผมนี่เองนะครับสวัสดีครับ น้องเจนแจนแจนสวัสดีครับ อยากให้มีงานคุยเยอะนี่อยากอยากมีงานคุยเยอะครับผมงานเดี่ยวก็ได้งานอะไรเอาหมดครับตอนนี้ พรุ่งนี้ไปดูน้องหรือเปล่าไปดูได้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแต่อยากให้ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับเออโฆษณาให้น้องหน่อยพรุ่งนี้น้องมี อะไรนะ มีโปรเขาเรียกอะไรสอบสิสอบ final เออปีสามเนาะน้องเรียน classic voice น้องจะร้องโอเปร่าสำหรับใครที่ว่างนะครับผม ไปให้กำลังใจน้องด้วยที่มอเกษตร เย่ไปเยอะๆนะครับผมน้องโหผมว่าน้องต้องร้องเพลงเพราะแน่เลยมันเป็นเพลงคลาสสิกแบบพูดทูทูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับผม งอ อย่าพี่อ้อมแต่อังไม่เอา <laughs> สะดุดเป็นที่เน็ตเราเน็ตผมเหรอ เน็ตเราเหรอแบบ สวัสดีครับพี่โดโชวิชา เออมาอุบลวันไหนยังไม่รู้เลยครับผมจ้างไปงานที่อุบลหน่อยพี่ <laughs> อ๋อแล้วก็อ๋ออย่าลืมนะครับผม วันที่สี่มิถุนายนนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ ขออ้อนวอนวิงวอนประชาชนทุกท่านนะครับ ที่รักและก็เมตตานะครับ ไม่ว่าจะเคยรักหรือยังรักอยู่แล้วก็เคยมาหรือไม่เคยมานะครับผมวันที่สี่นี้นะครับสี่มิถุนายนนี้นะครับเป็นงานวันเกิดนะครับผมอยากเจอทุกๆคนเลยนะครับ ใครที่อยู่ใน Facebook Twitter Instagram นะครับผมมาเจอกันนะครับ ที่อะไรอะมาทำบุญด้วยกันวันที่สี่นะครับผม ทำบุญกับทหารผ่านศึกเนาะทหารก็เป็นโลกของชาตินะครับผมก็ที่สำคัญก็คือมาหาผมนี่แหละนะผมต้องการกำลังใจจากทุกๆคนนะครับผมมีคนรักผมเท่าไหร่เนาะยี่สิบคน <laughs> ยังไงอยากให้มากันเนาะเหมือนเป็นการแบบรวมญาติปีหนึ่งขอครั้งหนึ่งครับ มาเจอกันเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเจอ อยากอยากรู้ว่าเป็นยังไงไงไปแบบ เออโฟกัสดูในบางคนเนี่ยคือผม เคยไปนะไปต่างจังหวัดแล้วแบบมีคนมาทักว่า เฮ้ยทำไม ตัวจริงกับไอ ในทีวีไม่เหมือนกันเลย คือแบบทำไมตัวจริงตัวเล็กเล็กในทีวีดูตัวอ้วนอ้วนนี่แหละครับผมถึงอยากให้มาวันที่สี่ไงครับจะได้รู้ว่าไอ้โฟกัสตัวจริงเป็นยังไงตลกไหมเฮฮาไหมหล่อไหมอ้วนไหมอะไรเงี้ย เออนะครับผมอย่าลืมนะครับวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับต้องเจอทุกคนนะจริงๆนะฮะรับรองเลยว่ามีความสุขความสนุกแน่นอนมาทำบุญร่วมกันเนอะ ครับ วันนี้อ๋อปากหวานนะครับผมเจอกันนะครับนี่มีคนมาแล้วหนึ่งคน <laughs> ดีใจ ครับผม ขอบคุณครับเคยเห็นตัวจริงแล้วหล่อมากอืมปากหวานจังเลยเนี่ย ใครอะเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพวกคอ Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยคุณเลดเดวิลนิว <laughs> ใครอะหนิงทา ไม่หล่อว้ายรู้ได้ไงอะเห็นอยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่หล่อแต่ตลกครับ เย้มาสองคนแล้ว แม่โจสวัสดีครับมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศ <laughs> ครับผมวันนี้ยังไม่ออกกำลังกายใช่ครับผมไลฟ์เสร็จเดี๋ยวออกกำลังกายครับช่วงนี้กำลังฟิตหุ่นอยู่ก็รอดูครับผม ขอบคุณครับตัวจริงน่ารักอ๋อปากหวานอ่ะจริงๆอยากมากครับผม อนาคตนะครับ รอลุ้นกันว่าจะมีเพลงหรือเปล่าขอบคุณครับตัวจริงเฟี้ยวสุดๆ <laughs> ตัวจริงเฟี้ยวเฟี้ยวนี่คือดีหรือไม่ดีดีเนาะ <laughs> เก็บเงินซื้อบ้านได้อย่างโอ้โห กำลังจะบูรณะบ้านครับกำลังเก็บตังค์บูรณะบ้านอยู่บ้าน บ้านหลังเก่ายังไม่เสร็จเลยครับ เหลือกระเบื้อง <laughs> เหลือฝ้ากับกระเบื้องครับยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ อะไรเนี่ยอยากเจอครับผมโอ้ยโชว์หุ่นโชว์หุ่นต้องมาดูวันเกิดครับผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่คือพยายามหาสารพันร้อยแปดนี้เพื่อเชิญมาวันเกิดเลยนะเนี่ย <laughs> ครับผมขอบคุณครับอืม ได้ครับผม อยากใส่เสื้อเพลงของกัตแล้ว อ๋อน่ารักรอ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  ขอบคุณครับผม ครับผมสวัสดีครับใครอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับใบเฟิร์นสวัสดีครับสวัสดีครับ แก้วพรุ่งนี้รอลุ้นกันจะไปหรือเปล่านะครับซื้อบ้านที่กทมด้วยนะครับอยากซื้อเหมือนกันครับผมเก็บตังค์ก่อนเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ เยอะเหลือเกินนะครับผม รอดูผลงานเยอะขอบคุณครับ ครับผม วันนี้อยากร้องเพลงให้ฟังไหมฮะ วันนี้เสนอเพลงไหมฮะ น่ารักมากครับผมครับผม ครับ เจอกันเนาะมีคนมาสามคนแล้วครับวันเกิดนะครับผม <laughs> จริงๆอะ เราไม่ค่อยอยากให้เห็นสภาพห้องนะหมุนไปหมุนมา นี่เรามีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาเต็มห้องเลยครับวันนี้ก็ไปทำบุญมาได้ตุ๊กตาเดี๋ยวตุ๊กตาไปบริจาควันเกิด บังหน้าไว้ อ๋อซีรีส์สนุกมากขอบคุณครับเป็นไงบ้างเฮ้ยเดี๋ยวขอเมาส์เรื่องซีรีส์ก่อนนะก่อนจะร้องเพลงเป็นไงครับซีรีส์ เอ เอฟ สิบสอง The Series เกาะคนกล้าเอ้ยเกาะคนบ้าเกมฆ่ากัน <laughs> ไม่ใช่มันคือเกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะครับ ค่ะ ดีไหมครับเซิร์งสนุกไหมครับผมอย่าลืมติดตามชมเนาะ หลายช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น True Asian Series เอช ดี ทุกวันพุธนะครับผมเวลาสองทุ่มแล้วก็ทาง True for You นะครับบ่ายสองครึ่งนะครับผมนั่งรอดูทุกวันเลย นะตอนนี้ก็ตอนสองแล้วกำลังเข้มข้นเลยนะตอนสามอีก สุดๆมันแน่นอนนะครับ confirm แล้วรู้ว่าเซิร์งจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ยังค่ะขอบคุณครับ แม่ พี่เซิร์งอย่าเล่น ผมก็หมั่นไส้เซิร์งเหมือนกันรู้สึกว่าเซิร์งเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบแรดจริงๆเลยนะไม่เหมือนกับผมเลยผมเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะจริงๆอ่ะไม่ใช่เลย <laughs> ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับบทครับธรรมชาติมันไม่ใช่ผมนะคือ ผมพยายามเล่นได้เต็มที่มากเลยฮะ หัวเก่าโอ้โห request กันมาเลยนะครับ <laughs> แย่งซีนแย่งซีน <laughs> หนุ่มเมืองเพชรร้องไงอะครับ หนุ่มเมืองเพชรรักเธอไม่ใจเหรอ สวัสดีครับเลิฟพลอยไป จริงตอนแรกเราอ่านเป็นเลิฟพลอยใสนะจริงๆอะเลิฟปล่อยไปปล่อยไป ขอบคุณครับแม่ใจสวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับผมใครอะ นัททีนดา สวัสดีครับผมมิสยูครับผม ได้ครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังครับ อึ๊บ สวัสดีครับพี่สิริวัลพี่สุชาดาอ๋อนี่พี่พี่บอกว่าไม่ต้องอ่านชื่อเยอะอะ <laughs> เป็นตัวของตัวเองดีขอบคุณครับ เหงาฮะ <laughs> ไม่ได้เป็นตัวเอง อนาคตนะครับ อาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่มี ญาติพี่น้องที่เป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฝากให้ผมไปเล่นตลกก็ได้นะครับ ผมก็พอได้อยู่นะถึงหน้าตาจะไม่ค่อยให้เท่าไหร่แต่ ก็พอได้นะจริงๆนะจริง เมื่อกี้เนี่ยหลุด ตกใจมากจะเน็ตหลุด อือหือ อยากได้คาราโอเกะมากเลยครับตอนนี้ <laughs> เออ sample ให้ฟังนะฮะ นิดนึงแล้วกัน เพลงอะไรเดีย เออ <coughs> เสียงไม่ได้ warm เลยเนี่ยต้องปรึกษาครูโรจน์นั่นแหละ ไม่ได้ warm เสียง <coughs> เน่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  เน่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  <laughs> โอเค เพลงอะไรดีอ่ะ เอาท่อนฮุกเลย เดี๋ยวนะรบกวนสมาธิเลยทีวีเนี่ย อืม โอเค พอไม่มีดนตรีมันก็ร้องยากอะครับ จริงๆอะ ผมขอหาตัวช่วยก่อนได้ไหม จะตั้งกล้องไว้ไหนดี จริงๆก็คือปิดปิดไว้แคบๆให้แคบที่สุดนะครับ เดี๋ยวเห็นสภาพห้องแล้วมันแบบ เอ๊ะกัดอยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ย <laughs> โอเคโอเคโอเค Yeah. อืมเอามาแล้ว นี่ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีทั้งผู้ชมทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับผม อย่าลืมนะครับผมไฮไลท์สปอร์ตนะครับผมทักทายกันมาได้นะครับ มันเกิดอย่าลืม สวัสดีน้ำฮัลโหล <laughs> น้ำมาวันเกิดด้วย วันนี้เราจะมาร้องเพลงฟังกันนะครับ อืม เพลงอะไรดีอะ เพลงที่มี backing track ดิ อืม ฟังเพลงอะไรอะเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ เออ มันก็ไม่มีอะนะ ผมไม่ได้แชร์เน็ตใส่เครื่องนี้เลยนี่ หรือว่าจะร้องสด ก็ไม่ไหวนะ ลูกทุ่งเนี่ยฮะ ครับผม หายไวๆนะครับ ไม่ใจไม่สบายนะครับผม ส่งกำลังใจให้ครับผม อืม เพลงอะไรเดีย ผมไม่มี อะไรนะ อืม หายากอะ ไม่มี backing track เลยอะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่านะครับผม ใจเย็นนะครับ หาเพลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังครับผม นะฮะ อย่าลืมครับผม โหวตกันเข้ามาได้นะครับผม โฟกัส วี สอง นะครับ เอ้ย <laughs> หมดแล้ว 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 <laughs> พี่ออฟสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ ครับผม หา backing track ก่อนนะฮะ นี้เราจะมาร้องเพลงอะไรกันดี หาเพลงนี้ก่อน มี backing track ไหมเนี่ย มีแค่ที อืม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  หายากจัง อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ใจเย็นนะฮะ เสียงไม่มีเลยวันนี้ จะบอกว่าเสียงไม่มีเลย เป็นข้ออ้าง <laughs> ไม่ใช่ไม่มีจริงๆ อากาศมันร้อนครับ ก็เลยแอบจิบน้ำเย็นไปนิดนึง อะไรเงี้ยไม่ว่ากันนะฮะ อ่ะ ไม่มี backing track ครับ หาไม่ได้ ขอท่อนฮุกเพลงนี้แล้วกัน อยากร้องให้ฟังมากนะครับผมให้กำลังใจ ที่ผมกำลังจะไปทำบุญวันเกิดเลยกับทหารที่รับใช้ชาตินะครับผม <coughs> ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้ง สายตาระแวงภัยวาเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน บ้านเกิดเมืองนอน จากยโสธรมาตอนนี้ ลมดึกโชยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น เดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องให้จะมันโทรหา โอเคครับประมาณนี้นะครับผมเพลงนี้ไม่ได้ร้องนานนะครับปรบมือ เย่ <laughs> นะครับผม เออตื่นเต้นแล้วก็ผิดพลาดประการใดไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นการที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมคิดอยากจะร้องก็ร้องอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอยากให้ร้องดีๆต้องเป็นคอนเสิร์ตหรือว่า งานอะไรเงี้ยครับผมมาฟังกันนะฮะ request กันเข้ามาได้นะครับผม นะอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผม <coughs> เสียงไม่มีเลยอ่ะจิบน้ำก่อน อืม ปรบมือขอบคุณครับ อ่า เราจะ Live กันกี่นาทีดีฮะ เดี๋ยวนะเพจผมนี่ใครเล่นเนี่ย <laughs> แอดมินท่านใดสวัสดีครับ <laughs> ครับผม อ๋อมีหลายคนนะครับพี่หนิงพี่หนิงพี่หนิงละ <laughs> เจอกันครับพี่ขวัญอยากฟังเพลงของผมโอ้ย รอก่อนฮะอาจจะมีเมื่อไหร่นี่ ห้ามพลาดเลยนะครับผมลูกทุ่งแน่นอน backing track อะฮะ อืม จริงๆมันไม่มีเลยอะผมขอร้องถ้าร้องทับเพลงได้ไหม อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพลงอะไรดีอะ ขอเพลงไหมครับ เพี้ยนเหรอโอ๊ยตายแล้วจริงๆเหรอว่าแล้วทำไมมันแปลกๆ <laughs> พังพังมันไม่มีดนตรีคุมครับจริงๆนะฮะ <laughs> หาก่อน คือไม่มีเสียงจะร้องเมาส์เยอะเกินก็เป็นอย่างเงี้ยเมาส์เยอะเกินเฮ้ยอย่าหายสัญญาณ เพลงอะไรเดีย อืมรอสักครู่นะครับ มีใครดำเนินรายการนะครับตอนนี้โอ้เที่ยงคืนเลยเหรอฮะ เอ้ยไม่เพลงนี้ไม่เอาเศร้าไป เพลงอะไรเดีย จริงเขาไม่ร้องเยอะนะ ต้องไปรอฟัง <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ อืม โอ้หายากอ่ะ เฮ้ยสัญญาณไม่ดีอ่ะ โอ้โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วสัญญาณไม่มี สักครู่นะครับ อ๋อ นี่ผมชอบเพลงนี้มาก ผมอยากร้องมาก แต่ผมน่าจะร้องเสียงไม่ถึงตอนนี้สภาพ อดทนฟังเอาแล้วกันนะครับ มันเป็น มันเป็นเพลงเลยนะ ก็ฟังพี่เขาร้องแล้วกัน ผมชอบมากเลย เพลงเก่ามั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนี้ ไม่ใช่เพลงนี้มั่วละ นี่ ลิปซิงค์ได้เลยนะ
หากลมพัด ไม่ปลิว
<laughs> สิงสิง
ไม่ไหว เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป อาจเป็นเสี้ยวนาทีที่ฉันและเธอคลาดกัน หากดอกไม้ ผลิบานอย่างไรสีสัน ไม่งดงามพอให้ฉัน หยุดและมองเธอในตอนนี้วันนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้นวันเวลาไม่หมุนไป จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จะนานแค่ไหน จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี ได้พบเธอ
ผมว่าตอนนี้เน็ตมีปัญหาแล้วล่ะ ไม่เห็นใครเลยอะตอนเนี้ย มันเป็นไรอะพี่ โอ้ยทุกทุกคน <coughs> มันเป็นไรอะครับ เหมือนแบบ มัน อะไรอะมัน มันไม่มีอะไรขึ้นเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยังอยู่ใช่ไหม สวัสดีครับ ยังอยู่ใช่ไหมทุกคน ไม่ขึ้นอะไรเลย เอ๊ะทำไงอะ ไม่ขึ้นอะไรเลยอะ สวัสดีครับ เม้นมาหน่อยเร็ว มันไม่เห็นอะไรอะ ค้างใช่ไหม มันค้างแล้วใช่ไหม โอ้พระเจ้า มันค้างแล้ว ถ้าผมไม่เห็นแล้วผมจะพูดยังไงอะ พูดไปเลยเหรอ ยี่สิบห้านาทีแล้วนะ เดี๋ยวนะผมขอ มันแวบลงได้ไหมอะ